สุทธิศักดิ์จอก เยี่ยงมาติดตึกติดกำแพงครับจุดตกลึกเลยครับมาอยู่ที่แผงหลังครับดันขึ้นมาครับ เสี่ยแชมป์รักการซีซีโยนยาวๆยาวเทิร์นให้ปีโอ้โห เรียบร้อย มาจังหวะเทิร์นแล้วบังแล้วสกิดเปลี่ยนทางให้เติมมายิงครับ โยนกันไปเขตโทษยัยไก่วิทย์ไก่วิทย์ดึงช้านิดนึงครับยังไม่เปิดยังไม่จ่าย แม็กไก่วิทย์โยกเจอกับพรชัยไก่วิทย์ไปครับไก่วิทย์เทิร์นแล้วเปิดโอ้โห เรียบ เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้จากการยิงของเบอร์หกครับเจ้าแม็กไก่วิทย์สุวงศาครับตีเสมอเป็นแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับเพนจูรี่ ดูเจ้าบอยสินทวี เปิดของนาโกโอ้โห แม็กไก่วิทย์แทงกันมาตรงกลางให้ธีรพงษ์เสรีโยกโยกแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห ซัดได้ซ้ายลูกนี้ครับ ผู้เล่นเบอร์สามครับจากบอยซิจูรี่ครับธีรพงษ์เสรีครับธีรพงษ์ ยิงย้อย บอลออกไป ทีมงานไทยถวันลุ่งโลดดูดบอลได้แล้วยิงโอ้โหเคนายเคนายจากอยุธยาเทิร์นแล้วแหวก ฟาวธีรพงษ์ธีรพงษ์เสรีโดยครับโดยครับกินขึ้นบอลคนธีรพงษ์เสรี ไปกันต่อครับเอาครับจุดต่อครับเท แม็กไกวิทย์สุวงศาครับต้องเบรกเกมครับขอเช็ค พี อาร์ ด้วยตัวเองครับอาจารย์ภูมิครับภูมิรินทร์คำลื่น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่ามาตรงนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เป็นจุดโทษครับ ออกเรียบร้อย มาเหลี่ยมดีกว่าครับธีรพงษ์เสรีเจอบางฟานฉกได้แล้วแหวก ฟาวขวามาแววทีมงานบอยเซจูรี่จิตรพัฒน์เอฟซีแทงต่อเบิ้ลจังหวัดแรกวัดความเร็ววัดความเร็วกันอยู่แล้วสุดท้ายเปี้ยงโอ้เรียบร้อย โอ้โหต้องถือว่าวัดความเร็วได้เปรียบครับต้นประดิษฐ์มาพลภัยยิงตามเหลี่ยมเก็บแล้วโยกเก็บแล้วโยกมาหาตัวเชื่อมแทงมาตรงกลางสวยแล้วเบี้ยวโอ้โหเรียบร้อยวุฒิชัยรอดเทียนกีโก้ ครับธเนศแสงทองแปะแล้วมีตัวเชื่อมแล้วเป็นทางสวย พุทธชาโยกโยกโยกหักคอยิงสักหน้าโอ้โหยธเนศเยี่ยงใหญ่ เปี้ยงขวาติดมือมาทางด้านกาฝาชายงครับเปียพงแปะแล้ว ไทยปากการ์ตูนบัณฑิตเยี่ยงโอ้โห กำพลครับอยู่ จะแบงเปิดและ แอคชั่นสุดท้ายจากผู้ตัดสินครับหมดเวลาการแข่งขัน บัตร อย่าเพิ่งกล่าวครับมีรักแฟนบอลทุกท่านที่ซื้อหางบัตรไว้ครับรางวัลเราจะออกไม่หมดนะครับก็ขอบคุณครับทีมงานครับ เสี่ยแชมป์รักกันครับ ซี เอ็น ซี เอ็กซ์ ไทยวันรุ่งโรจน์บายซุปเปอร์จีนะครับ ยุทธศิษย์จาดเมืองครับวุฒิชัยรอดเทียนประดิษฐ์บาพ้นภัยธเนศแสงทอง มนัชชัยฝักแต้ ศักดิ์ฤทธิ์นิ่มมานะครับเราเพื่อนกันครับนี่ครับรู้จักกันหมดเลยครับอาทิชัยรุ่งเรืองครับ ศรีนาถสุทธิศักดิ์ครับขอบคุณครับเล่นน่ารักจริงๆครับโอ้พรชัยเตียกประโคนอย่างนี้ครับ ต้องถือว่ากีฬาย่อมมีคำว่าแพ้และชนะนะครับนี่คือน้ำใจทั้งสองทีมครับเราเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันครับนักเตะเงินแสนเงินล้านมาอยู่ที่นี่ครับและแชมป์ซีซั่นสองครับได้แก่สโมสร เค ซี แอล Boy Century โอ้โหเสี่ยบอยส่งครั้งแรกได้แชมป์เลยอะ